สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับทอเจริญแทรกเตอร์อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอคุณลูกค้าหนึ่งคันนะคะ คันนี้บอกเลยว่าถ้าใครหาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เป็นรถไถคูโบต้า L 3608 SP นะคะ คันนี้จดทะเบียน ปี 59 มาพร้อมอุปกรณ์ใบดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวน 225 e Pro นะคะ คันนี้เป็นรถไร่เดิมๆนะคะ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะนะคะ ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ 860 ชั่วโมงนะคะคลัตช์ไม่เคยตัดนะคะ โฟวิวใช้ได้ปกติ แน่นๆ เดิมๆ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถแวะชมได้ที่ร้านทอเจริญแทรกเตอร์อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เบอร์โทร 0894263603 0880769410